ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแต่งหน้า แต่ว่าแต่งเบาค่ะ พ่อเอาก็สำอางทิ้งใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในห้างกันเลย ไม่ต้องปิดประตูห้องค่ะขี้เกียจเทคนิคของเรานะคะ ก็จะมีลิปแล้วก็มีอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ กิฟค่ะ คือเราเป็นคนที่ไม่แบบ ไม่ชอบตอนเราติดกิฟอะเพราะว่าตอนเราติดกิฟมันจะเป็นแบบนี้ Yes yes ใช่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้กล้องมัวมากมาค่ะ คือเราจะไม่บอกนะคะว่าเราจะใช้อะไร บอกบอกสุลา อุ้ยหอมอะ เปรเซกยังไงยังไงยังไง ยังไง ใช้แล้วก็จะหน้าขาวแปลก ยายก็จะถามนะว่าใช้อะไรทำมาหน้าขาวเหมือนผีหลอกวิญญาณหลอน ก็คนมันซิ่งอะ ไม่ซิ่งเท่าพี่สาวหรอกแต่งหน้าทาแป้งหมดกระป๋องแม่ง ขาวขาวแล้วก็ขาวขาวอีกขาวอีกค่ะอืม ใช่เหรอ เมื่อกี้กดถ่ายเหรอ ก็จำบ่ได้แน่ ต่อมาก็สิเป็นลิปก่อน เราจะนำอันนี้ออกมานะคะ เราไม่ทาค่ะ เพราะว่าเวลาทานะคะ ลิปมันจะแบบแดงแปร๋เลยแล้วมันก็จะ แมทหายไปไหนหมด โอ้ย มีคนขโมยรถอะแมทลงไปค่ะ มา มาค่ะ ค่ายิ้มก็ยังน่ารักเลย เว้เกินปรีมุย บางคนก็บอกว่าอีนี่เป็นไรคะ อ๋อทุกคนเราอยากจะบอกว่าใครมาคอมเมนต์ว่าดัดจริตนะคะ ก็ โปรดกรุณา มาพิมพ์ดีๆด้วยนะคะ อย่ามาเป็นเก่งนะ ไม่ควรพิมพ์อย่างนั้นเพราะ จะโดนค่ะเดี๋ยวโดนค่ะดิสโดนค่ะดิสโดนค่ะ เดี๋ยวช่อง YouTube เธอแบนค่ะ คนที่เห็นคลิปที่เราอ่ะ พิมพ์ได้ว่า อีชันนายายการ ก็คือตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วค่ะ ขอโทษน้องขอโทษ ให้ถ้าจะมีได้ก็ไม่ต้องมาเก่งค่ะ เราดีกันแล้วด้วย ดีกันแล้ว ไม่ต้องมาสั่นละค่ะ ไร้สาระพวกเนี้ยไม่ต้องไปสน เสร็จแล้วค่ะทุกคน ติดตามด้วยนะติดตามด้วยไม่ใช่ว่าไม่ติดตาม กินน้ำก่อน โอ๊ยปากแดง แต่งโตหมัดแมนหุ่นบ้างดาราก่อน แต่งหัวมันแมนนุ่นด่างดาราก่อน เฮ้ย เห็นนะเห็นนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนก็ขอให้นะ ติดตามด้วยนะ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  มีคนติดตามแค่สิบสองคนเองค่ะ คือแบบท้อมาก คือแบบขอให้ทุกคนนะคะติดตามหนูเยอะๆนะ ดอดอ ติดตามกดอ